สวัสดีครับ ครับผม วันนี้อยู่กับเรานะครับ รายการอะไรเอ่ย
รายการอะไรไม่รู้
รายการอะไรไม่รู้ มาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษ ของ
ของเขาหรือของเรา
พวกมึง
<laughs> โอเค
กูก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ
จริงๆน่าจะรู้นานแล้วนะเพราะว่ากูส่งในกลุ่ม
นะ
เออใช่ไหมวันนั้นเราส่งในกลุ่มนะ
น่าจะไม่ได้อ่าน น่าจะไม่ได้อ่าน กูก็ว่าบริจาคเลือดอะไรกันอ่ะเราสรุปเป็นกิจกรรมเป็นยังไงฮะ
กิจกรรมคือเราอยากจะพาทุกคนไปเสียเลือดกันนะฮะ
เสียเลือด
เสียเลือดอย่างมีคุณค่า
ไปกินลาบ
ไม่ใช่อันนั้นอิ่ม
<laughs>
หมายถึงว่าเสียเลือดอย่างมีคุณค่าก็คือเราสามารถต่อชีวิต คนได้อีกหลายๆคน
อืม
เนื่องจากว่าตอนนี้ประเทศไทยเรานั้น
ครับผม
ธนาคารเลือดเนี่ยต้องบอกว่าขาดตลาด
ขาดแคลนแล้ว
ขาดแคลนแล้วโดยเฉพาะกรุ๊ป O แต่กรุ๊ปที่เหลือเยอะที่สุดคือกรุ๊ป A
อ๋อ
แต่ถามกูไหมกูกรุ๊ปอะไร
พูดอะไรครับ
กรุ๊ป A
ก็คือเขาเอาเข้าไปก็ล้นตลาดเหมือนเดิม
ก็ล้นตลาดเหมือนเดิมใช่
แต่ก็มีประโยชน์อยู่
แต่ก็ถือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
อืม
อย่างสมมติเลือดผมอ่ะ เขาเอาไปใช่ไหมปรากฏว่า เลือดกรุ๊ป A มันเยอะเขาก็จะเอาไปสกัดเป็นอย่างอื่นแทนอย่างเช่นสกัดเกล็ดเลือด
อืม
สกัดอะไรนะน้ำดี อะไรพวกนั้นน้ำดีเอาออกพลาสมา
พลาสมา
น้ำดีเอาออกไง
น้ำดี น้ำดีคนละส่วนคนละส่วน
อ๋อ
พลาสมาเกล็ดเลือด platelet อะไรพวกนี้แยกออกมา
มันเป็นกิจกรรมของน่าจะเป็นบ้าน Mewnich ก็หมายถึงว่าเป็นบ้านแฟนดอม
บ้านใหญ่ปะ
ก็น่าจะใหญ่อะเพราะว่า
Mewnich BNK48 Thailand Fan Club ปะ
มันเป็นอะไร ไม่ใช่มันเป็น Mewnich World Official Fan Club เว้ย
World Official ระดับโลก
ไม่ โลกของ Mewnich เฉยๆ
อ๋อโลกของ Mewnich กูก็นึกว่าระดับโลก
ก็คือในกิจกรรมเขาก็จะมีบอกว่า
ครับ
บริจาคเลือดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เท่านี้
อืม
แล้วก็เอาไอการที่ว่าคุณได้เสียเลือดแล้วเนี่ย
อืม
ส่งหลักฐานมาให้เขาแล้วเขาก็จะส่งมาให้ส่งของมาให้
ส่งหลักฐานเป็นยังไงอ่ะ
ก็คุณถ่ายคุณเจาะเลือดอะไรก็ได้แบบเดินเข้าไปนี่ก็ได้
ทำอย่างนี้เหรอ บริจาคเรื่องทำอย่างนี้อ่ะผมว่าคุ้นๆไม่น่าใช่นะ
ไม่ หมายถึงว่าพยาบาลที่เจาะเลือดเขาต้องตีเพื่อให้เส้นมันขึ้น
อ๋อแต่มึงตีตัวเองนี่ไม่น่าไม่ใช่นะ
ไม่กูแค่ยกตัวอย่าง
อ๋อ อ๋อตีให้เลือดให้เส้นเลือดขึ้น
นะ ให้เห็นเส้นเลือดชัดแล้วเขาก็จะได้จิ้มไงถ้า
ผมนั่งบริจาคเลือดอยู่เซลฟี่ปุ๊บส่งไปที่เพจ Mewnich ปุ๊บได้เลย
ใช่แต่คงไม่มีใครเซลฟี่เห็นแบบเส้นแบบท่อแล้วก็เห็นถุงหรอก
แล้ว
ส่วนใหญ่
คุณแบบยังไง
ผมก็ส่งไอ้การ์ดบริจาคเลือดไป
อ๋อ อนุโมทนาบัตรที่ได้มา
ใช่แล้วก็จะมีเขียนบอกว่าวันที่เท่านี้เวลากี่โมงบริจาคไปแล้วกี่ครั้งมันจะเป็นสลิปมาให้
อ๋ออันนั้นคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด
ใช่
ก็คือได้มาเลย
มันชัดเจนกว่าอย่างนี้แน่นอน
ชัดเจนกว่าอันนี้มึงอาจจะไปตีเล่นที่บ้านไม่เกี่ยวนะฮะอ่ะแล้วก็ได้มาวันนี้เขาร่วมกิจกรรมมา2คนนะฮะมีคุณดีมกับคุณวะ
<laughs> อ่ะ อ่า เอ้ย
นะครับ
บุคคลนิรนาม
นี่เรียกนาม
ไม่เปิดเผยชื่อ
โอเค
นะฮะ
อ่ะ มาดูกันนะฮะแล้วทำไมเลือดไหลแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
แตกเหรอ <laughs>
แกะนี่ก่อนแล้วกัน
เอาคุมกรีดไว้แล้ว
ฉีกได้เลยอ่ะ
กรีดไว้แล้วนี่โดยเขาเอ้ยเดี๋ยวก่อนดึงออกมาเว้ยความฮามีอยู่ว่าเขาอะส่งไลน์มาเว้ย
ครับ
ว่าให้เลือกพวงกุญแจหรืออะไรนะถุงผ้า
อืม
แต่เขาส่งกันตอน8 โมงเว้ย แล้วถามว่าพวกกูเนี่ยตื่นหรือยัง
ไปบริจาคกี่โมง
<laughs> ไม่คือหลังแคมเปญจบอ่ะเขาจะไล่ส่งของให้ไง แล้วเขาก็จะส่งจดหมายมาให้เลือกเขาส่ง direct message มาให้เลือก แล้วเขาส่งกัน8 โมงเช้าเว้ย
อันนี้คือวันหลังจากที่มึงส่งไปวันบริจาคแล้ว
ไม่คือหลังจากที่หมดแคมเปญแล้วไง
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว
เออเออ ใช่
ไล่มาถามทีละคน
เออ
เขาไม่ออก Google Form มาแล้วให้ไปติ๊กเอาว่าจะได้อะไร
ไม่เพราะว่า ไม่ถ้าจะไปดูในเพจเขาอ่ะตอนแรกเขาจะเป็นบอกว่า ให้รูปพร้อมพวงกุญแจ
ครับ
เราก็นึกว่าส่งหลักฐานจบแล้วไงก็ไม่ได้อะไรก็แค่ละล้าของเราไป แล้วอยู่ดีๆวันนั้นเขาติดต่อมา
จะเอา
จะเอาพวงกุญแจหรือเอาถุงผ้า
มีไอเทมใหม่เพิ่มเข้ามา
เออ
แล้วคุณเอาอะไร
ไม่ได้เลือกครับ
อ๋อไม่ทัน
เพราะ ไม่ใช่ไม่ทันไม่เห็นเลยเว้ย แล้วเขามาเห็นอีกทีคือเขาส่งรหัสเลขพัสดุมาให้แล้วอะ
อ๋อโอเคไม่เห็นเลยทั้งคู่เลยใช่ไหม
วันนี้ก็เลยเป็นถุงแรนดอมอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละฮะ
ทั้งคู่เลยใช่ไหม
ของกูแหละ
แรนดอมทั้งคู่ โอเค
<laughs> นะฮะ
มาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะผมรู้แล้วแหละว่าได้อะไรนะฮะ
ได้อะไรเอ่ย
แล้วนะครับผม
ได้ลูกอม1 เม็ด
ลูกอมคุณเป็นสีป่ะเนี่ย
<laughs> อ้าว
เนาะ
กับอะไรนะชุดงานกีฬาสีที่ไม่ได้จัดสักที
อันนี้สีส้มนะครับผมมีเสื้อสีส้มด้วย
<laughs>
แฮมสเตอร์
ปีหน้า
โอเน่จบป.ตรี
เย็ดเดอ
วงยังอยู่นะ
เอ้ยผมได้พวงกุญแจแหละ
อ่ะโอเค ในนี้ก็จะมีพวงกุญแจอ่ะคุณโชว์พวงกุญแจ
อันนี้คือของสุ่มนะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เลือก
ใช่ สุ่มเฮ้ยสวยนะอะคริลิกนะ
อะคริลิก
ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ลูกอมอันนี้รสอะไรไม่รู้น่าจะโรงงานไหนเนี่ย
รสส้มเปล่า
โรงงานไหนน่ะฮาร์ดบีทป่ะมันแบน
ไม่ มันมีโอ้แต่เป็นภาษาจีนอ่ะ
ภาษาจีนด้วยเหรอ Mewnich not for sale
ก็ห้ามขายไง
not for อมไม่ใช่
อมต้องอมได้แล้วก็มีรูปไอ้ย
เฮ้ยรูปเหมือนกันเลยว่ะ
ก็เหมือนกันอยู่แล้วรูปไม่สุ่มเฮ้ยแต่ด้านในมี3 อันเนี่ย
สุ่มป่ะ
ไม่สุ่ม
อันนี้รูปปกเฉยๆป่ะ
ไม่รู้อ่ะลองดูเด็
ต้องให้ลุ้นหน่อยสิแล้วเอ้ยเดี๋ยวถามหน่อยอันนี้เราร่วมกิจกรรมเราเสียค่าส่งปะ
ไม่เสีย
เขาอุดหนุนให้เราใช่ไหมโอเค
เขาแอดพูฟไม่หมดเลย
โอ้ข้างในมีอันนี้ด้วยผมต้องใส่ถุงมือปะ
ไม่ต้องอ่ะ มันเป็นรูปด้านอยู่แล้ว เหมือนกันไหมเหมือนกันแหละ
เป๊ะ
สรุปว่าไม่สุ่ม
ให้ดูความสวยงามนะฮะของ องค์หญิงนะครับ
กระดาษที่ใช้ก็ฟูจินะฮะ
เนี่ยฮะเขียนว่าอะไรมีอะไรเขียนบอกว่าไม่น่ามี นี่เหมือนกันเลยนะครับก็ควรค่าแก่การเก็บสะสมอันนี้คือในนามของ Mewnich นันพัฒน์แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ในนามของBNK
อือฮึ
เนาะ
ถ้าเป็นในนาม BNK ตัวป่านนี้ต้องมีโลโก้อยู่ด้านล่างแล้วล่ะ
โอเคก็ทำความดีนะฮะเพื่อน้องแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ช่างบีมอยากฝากอะไรให้กับแฟนแฟน
ปีนะ
Mewnich ทุกคนในประเทศไทยไหมครับ
ก็ หลังจากหมดกิจกรรมบริจาคเลือดแล้วนะฮะก็บริจาคต่อไปครับผม
บริจาคต่อไป
ใช่จริงๆการบริจาคเลือดที่ดีต่อร่างกายนะโดยเฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงเราไม่นับเพราะผู้หญิงมีเมนส์
อ๋อบริจาคทุกเดือนอยู่แล้ว
ใช่ผู้หญิงจะมีเมนส์อยู่แล้วนะฮะซึ่งการบริจาคเลือดนั้นดีไงคือการที่คุณได้ถ่ายของเสียออกไปก่อน คือร่างกายจะได้ผลิตเกล็ดเลือดใหม่ตลอดเวลา
ที่ดีกว่าเดิม
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราจะขับเกล็ดเลือดที่เสื่อมสภาพออกทางไตถูกไหม
ใช่เหรอ
ใช่สิ
ไม่รู้ไม่แม่น
แล้วถ้างั้นเขาจะมีฟอกเลือดที่ไตทำไมแล้วโอ้ยบ้า
อ่ะ
ใช่ไหม
ต่อ
ก็จะมีการเปลี่ยน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการบริจาคเลือดหนึ่งครั้งเท่ากับคุณออกกำลังกายได้ถึง600แคลอรี่เลยนะ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยผมบริจาคทุกวันได้ปะ
มึงหมดตัวพอดีอะ
<laughs> บริจาคทุกเท่าไหร่นะ6 เดือนป่ะ
3 เดือน
3 เดือนเองเหรอโอ้ผมบริจาคมา3 ปีมั้งเนี่ยโอ้ยเป็น6 ปีมั้งเนี่ยไม่ได้บริจาค
สักรอบไหมเราอะ
ไปอีกรอบเนาะ เลือดลอยป่ะ
ไม่ร้อย
ก่อนไปบริจาคเลือดก็ความแนะนำเป็นไงให้ทำอะไรมั้ง
กินเหล้าครับไม่ใช่
เดี๋ยว <laughs> จะโดนแบนในรายการเนี่ย <laughs> ก่อนบริจาคเลือดนอนหลับให้เพียงพอพักผ่อน
ดื่มน้ำเยอะๆ
ดื่มน้ำ
หมายถึงว่าก่อนบริจาคเลือดนะดื่มน้ำเยอะๆเพื่อให้เลือดไม่ข้น
ใช่
แล้วก็
มีตรวจวัดความดันไหมก่อน
นอนให้เพียงพอ มีอยู่แล้วแล้วก็ลดเลี่ยงอาหารที่มีความมันสูง เช่นหมูกระทะคุณน่ะไม่ได้นะ
หมูจุ่มได้ไหม
หมูจุ่มก็ไม่ได้เพราะคุณชอบแดก3ชั้น
จริงเหรอ
จริงแต่ถ้าคุณแดกปลาหมึกอ่ะจะได้
ได้อยู่ <laughs> รอดตัว
เพราะนั่นเป็นคอเลสเตอรอลไม่ใช่ไขมัน
ไม่ได้อีก <laughs> ไขมันในเลือดสูงไม่ผ่านเลือดไม่ผ่านคุณภาพอ่ะโอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะมีกิจกรรมอะไรดีๆอีกก็เดี๋ยวเรามาแนะนำ
เราก็จะไปเล่นให้ทุกคนดูอีกที
นะไม่ใช่เรามาแนะนำเราก็จะมาเล่นแล้วเราก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะวันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายน้องมินิก
ครับ